ตอนนี้เนี่ยองค์กรเนี่ยเราคงไม่ได้พูดถึงคำว่า disruption digital transformation ละผมเคยได้ยินทางคุณบีนะครับขออนุญาตเรียกคุณบีนะครับว่า ไอ้คำนี้พูดมา 5 6 7 ปีแล้ว แต่มันไม่เกิดอะไรขึ้นเลยเนี่ยนะปัจจุบันนี้เนี่ยเรา คงเห็นอะไรหลายอย่างการเปลี่ยนแปลง ผมขอ 3 คำ นะครับที่สะท้อนว่าองค์กรที่สามารถยืนหยัดอย่างยั่งยืน ต่อ multiple disruptions จะมีลักษณะอย่างไรครับ
โอ้โห ไม่ใช่คำถามที่ง่ายนะครับ
ไม่ง่ายเลยเหรอครับ
<laughs> ที่คือต้องผมเรียนอย่างเงี้ยครับไม่รู้ว่าจะสามคำหรือเปล่าครับ แต่ผมบอกได้เลยว่าไอจังหวะเนี้ยในช่วงนี้ตั้งแต่เราเจอช่วงโควิดน่ะ Digital Transformation น่ะเป็น topic หนึ่งที่ฮอตฮิตมากถ้าสมมติอยู่ใน Clubhouse ก็จะเห็นทุกวันนะมีห้องที่คุยเรื่อง Digital Transformation น่ะ แล้วผมก็พูดเรื่องนี้มานานพอสมควรนะครับแล้วก็เป็นวันนี้ก็เป็น อาชีพของผมด้วย หรือจุดประสงค์ของบริษัทของผม แต่ผมขอบอกเคล็ดลับอย่างหนึ่งแค่สองเรื่องเลย อันที่หนึ่งอ่ะ พูดง่าย ทำยาก อ่ะสองคำละ <laughs> พูดง่าย ทำยากจริงๆนะฮะวันนี้สิ่งที่เดี๋ยวเราจะมาบรรยายกันนะฮะผมบอกได้เลยว่า ทุกท่านที่ฟังเราอยู่อ่ะก็ การที่จะทำให้มันเกิดขึ้นเน่ยเป็นสิ่งที่ยากที่สุดนะฮะ ถ้าเอาคำที่ 3 ก็คงบอกว่าเรื่อง leadership นะฮะเพราะอะไรเพราะว่า ทิศทางอ่ะไงก็ต้องมาจากท่านผู้บริหารคุณจะ transform องค์กรอ่ะ ไม่ได้จากข้างล่าง มันต้องมาจากข้างบนอย่างเดียวนะฮะโดยเฉพาะในลักษณะของการบริหารองค์กรแบบไทย ที่ต้องยอมรับว่ามันเป็นองค์กรเราค่อนข้าง top down นะครับ มันเคล็ดลับอันที่หนึ่งก็คือพูดง่ายทำยาก เคล็ดลับอันที่สองก็คือผมไม่ได้พูดแบบให้เสียกำลังใจนะ แต่ผมขอบอกเลยว่า มันไม่มีสูตรสำเร็จ ถ้าคนที่ฟังเราอยู่วันนี้คิดว่าเราจะบอกว่าเอ้ยคุณทำ1 2 3แล้วปุ๊บมันจะ เกิดขึ้นทันทีอ่ะโหป่านนี้ เราคงไม่ต้องมีการบรรยายวันนี้แล้วฮะ ทุกคนก็คง transform ไปได้เรียบร้อย มันเป็นสิ่งที่ทำยากจริงๆนะทำยากจริง เหตุผลที่ทำยากเพราะอะไรเพราะว่า สุดท้ายอ่ะการ transform อ่ะถึงแม้เราพูดเราอยู่ในยุคของเทคโนโลยีอ่ะ แต่สุดท้ายอ่ะ คือคนที่จะทำให้มันเกิดขึ้นน่ะคือคน ซึ่งคนพนักงานอ่ะ ผู้บริหารน่ะ เป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงยากที่สุด ความคิดเนี่ยเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงยากที่สุด นี่คือเหตุผลที่ตอนเราพูดถึง Digital Transformation อ่ะเราอาจจะมองผิดประเด็น เราไปมองที่คำว่า Digital แต่ที่ Digital Transformation อ่ะจะเกิดหรือไม่เกิดอ่ะอยู่ที่คน อันนั้นอ่ะคือเหตุผลที่เป็นสิ่งที่ยากที่สุด นะฮะ
ได้ครับ เพราะฉะนั้น 3 คำนะครับง่ายๆก็คือพูดง่ายนะฮะทำยากแล้วก็เรื่องของ leadership นะครับนั่นคือสิ่งที่
ใช่ครับ
มุมมองจากคุณอริยะคุณบีนะครับไม่ทราบทาง
ครับ
อ๋อค่ะ
คุณเป้นะครับทาง Flash Express มองยังไงบ้างครับ
ค่ะ ได้ค่ะโชคดีมีเวลาเตรียมเมื่อกี้นิดนึง <laughs> เลยคิดว่าตอนนี้ได้สองคำนะคะที่เห็นในบรรยากาศการทำงานในบริษัทเลยก็คือเราต้องล้มแล้วลุกค่ะแล้วลุกเร็วๆด้วยค่ะ เราทำผิดพลาดทุกวันแหละแต่ว่าเราต้องรีบแก้ไขให้เร็วที่สุด ก็เลยเป็นที่มาของคำที่สองก็คือต้องเรียนรู้จากข้อผิดพลาด แล้วก็ไม่ให้มันเกิดอีกนะคะซึ่งอันเนี้ยเป็นหัวใจสำคัญของ Flash เลยก็ได้เพราะว่าเราต้องไปเร็วมาก ใน speed ของความเร็วเนี่ยแน่นอนเราอาจจะทำอะไรไม่ถูกแต่เราต้องรีบแก้ไขแล้วก็เราต้องรู้จักถ่ายทอดเพื่อให้ความผิดพลาดมันไม่กลับมาซ้ำรอยเดิมอีกนะคะ อันสุดท้ายคำสุดท้ายเนี่ยนึกไม่ออกจริงๆนะคะแต่คิดว่าอาจจะเป็นคำว่าสู้ไม่ถอย <laughs> เพราะว่ามันต้องอาศัยแบบว่า ความอึดจริงๆค่ะเพราะว่ามันไม่ได้พลาดครั้งเดียวมันไม่ได้ล้มครั้งเดียว มันต่อเนื่องแต่มันต้องลุกขึ้นมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็เลือดสาดมากแต่ก็ <laughs> ต้องทำงานแล้วก็ต้องมีใจที่เขาเรียกว่าใจยังสู้อยู่ด้วยอันนี้ต้องใช้กำลังใจเยอะทีเดียวค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าสรุปจากทั้งสองท่านนะครับ3คำนี้น่าจะเป็นคำว่า ต้องลงมือทำนะฮะพอลงมือทำปุ๊บเนี่ย มันต้องเกิดอาการลุกบ้าง นะครับล้มบ้างขึ้นมาเสร็จปุ๊บเราต้องเรียนรู้จากมัน
อืม
พอเรียนรู้เสร็จปุ๊บมันต้องไปต่อคือวิ่งให้ไหวน่าจะเป็น3คำที่ผมสรุปจากทั้งสองท่านนะฮะว่าองค์กรที่จะยืนหยัดท่ามกลาง
ใช่ครับ
Multiple Disruption ตรงนี้เนี่ย มันไม่มีสูตรสำเร็จละเพราะฉะนั้นเราต้องลงมือทำแล้วเรียนรู้ไปกับมันแล้วลมกลิ้งแล้ววิ่งไหวน่าจะเป็น คำที่ทางผู้ฟังและผู้ชมนะครับสามารถที่จะลองพิจารณาองค์กรตัวเองครับว่าเป็นไงบ้าง